สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนทุกคนค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูรุ่งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับสระเอะค่ะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ออกเสียงว่าเอะค่ะ เรามาอ่านไปพร้อมกันนะคะ คำแรกค่ะ กอเอะเกะ คำต่อไปค่ะ ตอเอะเตะ คำต่อไปค่ะ ลอเอะเละ เด็กชายธนพลลองฝึกสะกดสิคะ กอเอะเกะครับครู เก่งมากค่ะ ไหน เด็กหญิงเปรมสุดาลองสะกดสิคะ ตอเอะเตะค่ะครู เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ครูชื่นชมนะคะ เย้เย้เย้ แบบฝึกหัด ฝึกสะกดคำด้วยสระเอะในหนังสือฝึกอ่าน แล้วนำคำที่นักเรียนฝึกอ่านมาคัดลงในสมุดภาษาไทยให้สวยงามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Created using Powtoon.